โมดูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครับอยู่ใน บริหารงานบุคคล ข้อมูลพื้นฐานครูและบุคลากรทางการศึกษา ท่านที่เคยดูตั้งแต่คลิปแรกของเรา จะสังเกต เราเคยเข้ามาในโมดูลนี้แล้ว เพื่ออัพข้อมูลบุคลากรของ สถานศึกษานั้นๆ ในตอนนี้เราจะเข้ามาในฐานะแอดมินผู้ดูแลโมดูลนี้โดยตรง คลิกข้อมูลพื้นฐานครูและบุคลากร เลือกตั้งค่าระบบ เจ้าหน้าที่ครูและบุคลากร เพิ่มเจ้าหน้าที่ ในแต่ละโมดูลสามารถเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่จะมาช่วยกันเพิ่มข้อมูล จัดการข้อมูลได้มากกว่า 1 คน ในที่นี้เราจะใช้สมศรีทดสอบ 2 อนุญาตให้เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ครับ คลิกตกลง ตั้งค่าระบบเมนูที่ 2 คือการกำหนดค่าตำแหน่งครูและบุคลากร รหัสและตำแหน่งต่างๆ ที่กำหนดมา ที่ผู้ใช้เห็น ในตอนนี้สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขและเพิ่มได้ อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ระบบตั้งค่ามาให้โดยอัตโนมัติ ถ้าต้องการเพิ่มคลิกปุ่มเพิ่ม ใส่รหัสตำแหน่งและชื่อตำแหน่ง แต่ถ้าต้องการคลิกแก้ไขให้คลิกที่รูปดินสอด้านหลัง เพื่อทำการแก้ไขตำแหน่ง เมนูต่อไปครับคือครูและบุคลากรปัจจุบัน ข้อมูลครูและบุคลากรปัจจุบัน ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของโมดูลนี้ หรือเป็นแอดมินของโมดูลนี้ สามารถทำการแก้ไข ลบข้อมูลได้ ส่วนผู้ที่ไม่ได้มีการตั้งค่าเป็นเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถทำการลบแก้ไขหรือเพิ่มข้อมูลได้ การเพิ่มข้อมูลทีละคน คลิกเพิ่มข้อมูล ใส่ข้อมูลครับ รหัสบัตรประชาชน คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล เลือกตำแหน่ง และคลิกตกลง จะทำการเพิ่มข้อมูลของบุคลากรในโรงเรียน สามารถเลือกลบได้ทีเดียวทั้งหมด แล้วกดลบทั้งหมดที่เลือก เช่นเดียวกันครับ ข้อมูลครูในอดีต ในระบบ SMSS จะไม่มีการ ลบข้อมูล เช่น ครูคนนี้ได้ปลดเกษียณไปแล้ว เราก็จะมาทำการแปลงสถานะครู คลิกที่เปลี่ยนแปลงสถานะครูและบุคลากรปัจจุบันมาเป็นอดีต แล้วทำการเลือกครับว่าครูคนไหนได้ปลดเกษียณ หรือคนไหนได้ออกจากราชการไปแล้ว คลิกเลือก แล้วคลิกครูและบุคลากรที่เลือกให้เป็นอดีต เมนูสุดท้ายครับคือรายงานข้อมูลครู ทั้งหมด แล้วก็ส่งข้อมูลออกเป็นไฟล์ Excel เพื่อนำไปใช้ จะได้ไฟล์ Excel ที่มีข้อมูลในลักษณะนี้ สุดท้ายครับก็คือเมนูคู่มือและตัวอย่างไฟล์ Excel โมดูลภารกิจผู้อำนวยการครับ อยู่ที่เมนูบริหารงานบุคคล ภารกิจผู้อำนวยการ โมดูลนี้จะเป็นการบันทึกภารกิจของผู้อำนวยการว่าในแต่ละวันผู้อำนวยการมีภารกิจในการเดินทางไปที่ไหนบ้าง เมนูแรกนะครับก็คือตั้งค่าระบบ กำหนดเจ้าหน้าที่ หรือผู้มีหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลของผู้อำนวยการ เพิ่มเจ้าหน้าที่ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น สมศรีทดสอบระบบ 2 อนุญาตให้เป็นเจ้าหน้าที่คลิกตกลง บันทึกข้อมูลครับ ภารกิจผู้อำนวยการ เพิ่มภารกิจผู้อำนวยการ วันที่ 1 กันยายน 2020 เวลา 8.30 เดินทาง เป็นประธาน สถานที่ ผู้ปฏิบัติ จะฟิกเป็นผู้อำนวยการ คลิกตกลง คุณครูในโรงเรียนหรือว่า บุคลากรทางการศึกษาก็จะสามารถเข้ามาดูรายงานภารกิจของผู้อำนวยการได้ ว่าวันนี้ท่านผู้อำนวยการติดภารกิจที่ไหน สุดท้ายครับเป็นเมนู สุดท้ายครับเป็นเมนูคู่มือการใช้งาน โมดูลการปฏิบัติราชการครับ อยู่ที่งานบริหารงานบุคคล การปฏิบัติราชการ โมดูลตัวนี้เป็นการลงบันทึกการมาปฏิบัติราชการของ ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษานั้นๆ โดยลำดับแรกให้ตั้งค่าระบบ กำหนดเจ้าหน้าที่ สามารถเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการบันทึกเวลา การมาปฏิบัติราชการของบุคลากรในสถานศึกษาครับ คลิกเพิ่มเจ้าหน้าที่ เลือกบุคคล อนุญาตให้เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ตอบใช่ คลิกตกลง ต่อมาครับที่เมนูบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลการปฏิบัติราชการวันนี้ ในวันนี้มีใครมาปฏิบัติราชการบ้างให้คลิก เลือกครับมา คุณครูท่านใดไปราชการให้คลิกไปราชการ คุณครูท่านใดลาป่วยให้คลิกลา หรือถ้าบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา มาปฏิบัติราชการสามารถคลิกเมนูเลือกด้านล่าง 1 ครั้ง แล้วทำการบันทึกได้เลย ถ้าต้องการแก้ไข ผู้ใช้สามารถคลิก และทำการบันทึกได้เลย ระบบจะบันทึกให้ เมนูถัดไปครับคือการบันทึกการปฏิบัติราชการย้อนหลัง ถ้าต้องการบันทึกการมาปฏิบัติราชการย้อนหลังให้เรียกวันที่ครับ สมมุติเราต้องการ ลงบันทึกวันที่ 1 ที่เราลืมลง เลือกวันที่เสร็จ ให้ทำการคลิก การมาปฏิบัติราชการ แล้วทำการบันทึกครับ อีกสักวันนะครับ วันที่ 31 สิงหาคมวันจันทร์ ให้คลิกเลือกมาปฏิบัติราชการ นี่คือการบันทึกการมาปฏิบัติราชการย้อนหลังวันที่ 31 สิงหาคม คลิกกดบันทึกครับ เมนูถัดมาครับเป็นรายงาน สรุปการปฏิบัติราชการแบบรายวัน จะแสดงว่าวันนี้ มีบุคลากรในโรงเรียนท่านไหนมาปฏิบัติราชการบ้าง ท่านไหนไปราชการ ท่านไหนลาป่วย สามารถคลิกดู วันย้อนหลังได้ อีกเมนูหนึ่งครับคือสรุปการปฏิบัติราชการในรอบเดือน ก็จะสรุปมาเป็นเดือนสามารถเลือกคลิกเปลี่ยนเดือนได้ เมนูสุดท้ายครับคือคู่มือการใช้งานโมดูลนี้ เป็นไฟล์ PDF